ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดิฉันสุกัญญาเสเกกุลนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทตาลโรนีฟู้ดจำกัดนะคะ แต่จริงๆแล้วกุ้งอยู่มีอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ก็คือ
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของเป็นฝ่ายบริหารโครงการนะคะของ Innovative House นะคะ ของอยู่ที่บูธของ Research Digitalization นะคะ ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนทางบริษัทนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากบริษัทอยู่สงขลาซึ่งน้ำตาลโตนดก้อนค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะที่เป็นที่มาของการเข้ามาโครงการวิจัยที่มาเจอทางทางเราอะนะคะ ก็เกิดจากการที่ว่าตัวน้ำตาลโตนดอะค่ะ ปกติแล้วว่าเราจะเห็นรูปแบบของเป็นปึกเนาะที่แบบว่าแบบแข็งๆบางทีก็จะแบบว่าเหนียวติดมือใช้ยากถูกไหมคะ
โอ้ ใช้ยาก ใช่ค่ะ
ดังนั้นอ่ะเขาก็จะไม่เหมาะกับการที่จะเอามาใส่กับเครื่องดื่ม หรือจะเป็นพวกแบบของหวานเวลาใช้งานอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกำหนดพวกแบบปริมาณการใช้ค่อนข้างยาก ดังนั้นนะคะก็คือเขาก็เลยมาเข้ามาทางหานักวิจัยแล้วก็มาหาทางเรานะคะ
อืม
ก็คือในการพัฒนางานวิจัยตัวนี้ออกมาค่ะ ซึ่งตัวหนึ่งก้อนนะคะก็จะสามารถกำหนดจำนวนแบบแคลอรี่ได้เนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ได้นานนะคะ ก็คือเป็นเป็นก้อนอยู่คงที่แบบนี้นะคะก็คือมาจากงานวิจัยนั่นเอง
ค่ะ หวานประมาณนี้
กี่แคลอรี่ด้วยค่ะ
ค่ะเห็นบอก
นอกจากความหวานแล้วมีแคลอรี่ด้วย
เนี่ยแอบเห็นว่าเขามีบอกว่าเป็น low จี ไอ sugar
ใช่ค่ะ ก็คือ low จี ไอ อยู่แล้ว กินเข้าไปแล้วระดับน้ำตาลในเลือดจะไม่ค่อยขึ้น
อืม
ซึ่งอันนี้จึงเป็นข้อดีว่าก็เลยกลายเป็นว่าน้ำตาลตัวนี้นะคะ เพิ่งวัดล่าสุดเลย low จี ไอ จะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เอง ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องมันแบบต้องคุมน้ำตาลนะคะ คือตัวที่แบบดีมาก ต้องการความหวานด้วยแต่อยากจะ low จี ไอ ตัวนี้ตอบโจทย์มากค่ะ
อืม
ไปชมที่หน้าเว็บเขาได้นะคะ มี product หลากหลายนะคะ แล้วก็จังหวัดสงขลานะคะอำเภอสทิงพระสามารถที่จะไปเยี่ยมชมหรือไปเที่ยวได้นะคะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่ไม่อยากสั่งออนไลน์ วันนี้ในโซน ไอ ยู มีจำหน่ายด้วย
มีค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะคะ หกสิบห้า บาทนะคะ อย่างหนึ่งขอโทษอ่าหนึ่งกระปุกตัวนี้ไซส์นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม แล้วก็ตัวนี้เป็นโอท็อปด้วย เขาได้โอท็อปมาด้วย ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดิฉันสุกัญญาเสเกกุลนะคะ เป็นตัวแทนของบริษัทตาลโรนีฟู้ดจำกัดนะคะ แต่จริงๆแล้วกุ้งอยู่มีอีกหน้าที่หนึ่งนะคะ ก็คือ
ค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของเป็นฝ่ายบริหารโครงการนะคะของ Innovative House นะคะ ของอยู่ที่บูธของ Research Digitalization นะคะ ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวชค่ะ แต่ว่าวันนี้ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนทางบริษัทนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากบริษัทอยู่สงขลาซึ่งน้ำตาลโตนดก้อนค่ะ ก็คือจริงๆอ่ะที่เป็นที่มาของการเข้ามาโครงการวิจัยที่มาเจอทางทางเราอะนะคะ ก็เกิดจากการที่ว่าตัวน้ำตาลโตนดอะค่ะ ปกติแล้วว่าเราจะเห็นรูปแบบของเป็นปึกเนาะที่แบบว่าแบบแข็งๆบางทีก็จะแบบว่าเหนียวติดมือใช้ยากถูก
โอ้ ใช้ยาก